ปาดพี่น้องเจ้าบุญเติมเบิ้งเขาเบิ้นเก้านิ้วเนาะเขาบุ้ยอ่องข้อต้นโตบักพร้าวแข้งขาปาดยาวปานเอียงพี่น้องปานสร้างล่ะพี่น้องเบิ้งถ่ายเพิ่นบานโบมโบมคักๆพี่น้องพูดอ่ะปื้ยเบิ้งถ่ายเพิ่นพอพันธุ์ใหญ่เจ้าบุญเติม ใส่การใดมีลูกมีเต่าเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเนาะลูกเต็มบ้านหวานเต็มสวนแล้วพี่น้องพูดอ่ะพ่อบักใหญ่พี่น้องเจ้าบุญเติมเปิดจังไดบ้านนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ด บรรยากาศคึกคักโดยคนมาซื้อมาขายหลายพี่น้องเนาะควายก็หลายคนก็หลายพี่น้องเนาะ อ่ะบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายเปิดราคาให้นำเนาะพี่น้องเนาะสำรวจราคาควายให้พ่อแม่พี่น้องรับชมว่าช่วงคึกคักจังซี่ราคาควายสิแลนบ่ผมเปิดมาแล้วหลายคู่หลายคมราคาดีเด้อพี่น้องเนาะดีใจนำเกษตรกรผู้เลี้ยงควายนำเนาะพี่น้องราคาดีขึ้นหลายหลายพี่น้องเนาะแม่นี่เปิดจังไดครับ
ครับผม
เปิดจังได แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
โอ้เปิดจังไดครับ
27,500ครับ
27,500 ปาดแม่ลูกแม่ใหญ่ๆลูกแข้งขาใหญ่ลูกไส้อุ้ยหุ่นดีเนาะลูกไส้หุ่นดีดีพี่น้องว่าแต่ได้เดือน2เดือนนี่เนาะประมาณเนาะ
ครับผมแม่ ครับผมได้เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าๆพี่น้องน่ะลูกไส้เพิ่น
แม่กำลังเป็นสัตว์
โอ้ยืนดีแล้วแม่เป็นสัตว์แล้วเพิ่นว่าโอ้ โพนสร้างอ่างค่ำแม่เพิ่นอ่างดีดีพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่น27,500
ครับผมต่อรองได้นิดหน่อย
โอ้ย ต่อรองได้นิดหน่อยเบิ่งพี่น้องราคาควาย อุ้ยเป็นตาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องเอ้ยบ้านสมหวังชาแนลเป็นสื่อกลางผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาเด้อพี่น้องตัวนี้สิบ่ทันเพิ่นเด้อนี่ราคาพอซื้อพี่น้องพูดอ่ะ แม่สูงอยู่ประมาณ137ได้เนาะ137บวกเลยพี่น้องนั่นลูกชายเพิ่นพี่น้องงามงาม ลูกชายเด้เนาะ ลูกชายงามพี่น้องหุ่นดีโครงสร้างดีลูกชายเพิ่นพี่น้องนะงามพี่น้องกำลังกินนมอยู่แข้งขาดีแม่เป็นสัตว์แล้วพี่น้องฟ้าวเอาไปผสมเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ขาใหญ่โตยาวดี 089
089
0515
0515
616
616พี่น้อง
ห้อยเล่เกษตรวิสัยครับ
ห้อยเล่เกษตรวิสัย ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับผม ครับผม
โอ้ราคาควายเป็นตาสื่อพี่น้องตัวนี้เป็นตาสื่อแฮะเอา สิเปลี่ยนกันก็บ่เถิกบ่ อันเปิดจักบาทนี่บักใหญ่นี่อุ้ยเอาไปชน เป็นตาชนเก่งเด้ จักบาท เปิด43อุ้ยพี่น้องเป็นตาชนเก่งกับควายตัวนี้เบิ่งเขาเบิ่งหน้าตาตัวฮึกตัวประคอเข้าไปเข็ง43มันเปิดไว้พี่น้องป้าต่อรองไหนจังหน่อย อุ้ยตัวนั้นเลย35ผู้เพิ่นได้สายเหนือมาทั้งสองตัวนั้น35ตัวนี้47ตัวนี้ตันขนาดเขาเป็นตะนายพี่น้องอุ้ยพี่น้อง อุ้ยสองตัวเพิ่นได้มาพี่น้องตัวนี้รอพี่น้องตัวนี้รอแข้งขาดีต้นโตดีดีรอพี่น้องพูดอ่ะ ร้อยโอ้ยต้นโตดีครับตัวนี้พี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง35ต้นโตดีงามดีพี่น้องตัวนี้รอเนาะตัวนี้รอตัวนี้งามพี่น้องเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงยังได้เลยเบิ่งแข้งขาต้นโตเพิ่นพี่น้องราคาก็ถูกเชื่องๆเนาะฮู้พร้อมเพิ่นว่า35เนาะตัวนี้เนาะตัวนี้ยัง47เพิ่นเปิดไว้เอ้าขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นนี่ล่ะ
063
063
002
002
5722
5722พี่น้องผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาหาเพิ่นได้อ่ะขอ ให้มันหมานเด้อโชคดีมันหมานครับผมไม่ได้ขายประสูตัว อ่ะย่างต่อพี่น้อง ควายหลายคนมาซื้อหลายหลายพี่น้อง อ่ะหอยเวียดก็มาหลายหลายอีหลีพี่น้องบู๊มาเบิ่งยักษ์ใหญ่ทางพี่น้อง สร้างใหญ่ยักษ์ใหญ่เพิ่นสะดวกบ่เนาะพอพันบักใหญ่พี่น้องปาด อุ้ยขออนุญาตครับปาด มาคือใหญ่เด้พี่น้องปาดควายใหญ่พอพันบักใหญ่เสื้อมาโพดพี่น้องสร้าง ซื้อว่าจังใดซื้อเพิ่น บุญเติมเจ้าบุญเติมปาด ผมถอยออกมาเพราะว่ามันเต็มเฟรมผมในพี่น้องพูดอ่ะ ปาดพี่น้องเจ้าบุญเติมเบิ่งเขาเพิ่นเก้านิ้วเนาะเขาบุ้ยอ่องข้อต้นโตบักพร้าวแข้งขาปาดยาวปานอีหยังพี่น้องปานสร้างล่ะพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นบามันโบม โบมคักๆพี่น้องพูดอ่ะปื้ยเบิ่งถ่ายเพิ่นพอพันใหญ่เจ้าบุญเติม ใส่การใดมีลูกมีเต่าเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเนาะลูกเต็มบ้านหวานเต็มสวนแล้วพี่น้องพูดอ่ะพอบักใหญ่พี่น้องเจ้าบุญเติมเปิดจังไดบ้านนี่15เนาะ150,000เพิ่นเปิดไว้ราคาพอพันพี่น้อง150,000เด้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะใหญ่อีหลีเบิ่งหน้าตารอคักพี่น้องพูดอ่ะ เบิ่งบักพร้าวเพิ่นปาด15เพิ่นเปิดไว้ สุดยอดสุดยอดเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม098 272โอ้242 2541เจ้าบุญเติมบักใหญ่พี่น้องโอ้ยคือเสียงหน่อย <laughs> เงี้ยว่าซั่นเพิ่นว่าจากกาฬสินธุ์เนาะอุ้ยจากกาฬสินธุ์พี่น้องงามอีหลีเด้พี่น้องเจ้าบุญเติม150,000 บาทเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ้าวมันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆใหญ่อีหลีพี่น้อง ควายผู้ใหญ่พี่น้องผู้ดัดสุดยอดขออนุญาตครับ ขออนุญาตโอ้เพิ่นบ่สะดวกอ่ะบ่เป็นหยังลูก นี่ก็งามของเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่สะดวกพี่น้องอ่ะต้องย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะย่างมาถึงขออนุญาตครับผม แม่ลูกกันบ่นี่
บ่ครับพอครับ
โอ้
พอมัน
โอ้ ย ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวแม่แม่สาวเปิดจังไดแม่สาวหน่อย
เปิดหาพันหา
15,500ตัวผู้ล่ะ
ก็เพิ่งพูนบ่ครับ
ครับ
6,500
6,500 16,500พี่น้องตัวผู้อันนั้นสายเนื้อตัวนี้สายเลี้ยง15,500ตัวนั้น16,500สายเนื้อแต่ว่าตัวนี้งามเด้พี่น้องเป็นตาไปเลี้ยงพี่น้องลูกมีเรามีก่อแน่นอน เนาะอุ้ย เจ้ายังก่อ ลูกยังก่อ
เจ้าของเพิ่นยังให้
โอ้
ใบน้ำเพิ่นเหมือนผม
ของเสียยังก่อ
ฮะ
ของหอยยังก่อ
เจ้าให้14,000ครับ
โอ้เขาจะให้14,000อันนี้เพิ่นอยากได้15,500เนาะเพิ่นอยากได้
14,500โอ้15,000
15,500เพิ่นอยากได้พี่น้องแม่สาวหน่อยงามเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
082ครับ
082
ครับ 311
311
073
0739ผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง15,000เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม15,000ได้พี่น้อง500นำเนาะโอเคเอา อุ้ยพี่น้องมื้อนี้เอ้าสวัสดีครับอุ้ยมาพ้อควายงามยามสุดท้ายมาปิดคลิปกับเพิ่น อุ้ย พออ้วนเมืองชุมแพพี่น้องได้มาสองแม่สาวงามงามเปิดจังไดไล่หน่อยตัวใดนี่
ลูกสาวเก้าเจริญ
ทุย
23,500
23,500พี่น้องลูกสาวเข้าเจริญงามงามพี่น้องควายงามจังไดมาโพดพี่น้อง อุ้ยพ่ออ้วนเพิ่นได้มาจังไดมาโพดงามอีหลีพี่น้องควายงามพี่น้อง23,000กับ500ควายงามควายหน่อยงามเพิ่นพี่น้อง งามน้อยๆอยู่แต่ว่างามพี่น้องเป็นตาเอาไปเป็นนอเป็นแนวเป็น เขาคอกเขาฟาร์มนี่ดีแม่ใหญ่เท่าไหร่
ไม่ไงเนี่ย29,000ครับ
29,000สายใดตัวนี้
ร้านเก้าเจริญครับพอเป็น
โอ้ลูกหลานสายเก้าเจริญกันแล้วกันเนาะสายเก้าเจริญยาวๆคือกันพี่น้องยาว ยาวงาม29ตัวนั้น ตัวนี้29ตัวนี้23เนาะ โอ้พ่ออ้วนเพิ่นได้มา
ตัวนั้นครับ
เฮ้ย ตัวนี้25มีอีกตัวนี้25ตัวนี้ก็งามคือกันพี่น้องสายเบิ่มคือกันพี่น้องสายเบิ่มพี่น้องเบิ่มพันล้านพี่น้อง โอ้ล้านเบิ่มสายเบิ่มพี่น้องตัวนี้อ่ะงามเบิดสุดตัว ตัวนี้25 23 29 3ตัว3เมษาเอาขออนุญาตเบอร์โทร
086
086
983
983
6548
6548ผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาต่อรองผู้ใดขอบคุณหลายๆ ครับผม ขออนุญาตครับขออนุญาตอันแม่ลูกบ่
แม่นครับแม่ลูกลูกผู้ครับแม่
อุ้ย ลูกผู้
แม่นครับ
ลูกขึ้นมางามแต่สีเนาะ
ลูก
สีงามงาม
กระดูกดีเลยครับ
ลูกกระดูกดีต้นโตดีพี่น้องแต่ 3 เดือนเท่านั้น
3 เดือน ครับผม
โอ้ยเบิ่งลูกสายลูกชายเพิ่นงามพี่น้อง
แข้งขากระดูกดีครับ
นี่แม่เพิ่นสดๆแม่ลูกแรกเนาะ
แม่นครับแม่ลูกตัวที่สองครับ
แม่ ลูกตัวที่2อยู่แต่ว่าสดอยู่พี่น้องลูกตัวที่2อยู่พี่น้องสูงอยู่ประมาณ 137แม่เพิ่นพี่น้องแม่ 137เบิ่งแข้งขา
แม่สูง 137 ประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ประกันเบิดทุกอย่างเพิ่นว่าพี่น้องอ่ะนี่แม่ลูกลูกชาย แม่สูง137ลูกชายหัวตาจักเดือนก่อน 3 เดือนพี่น้องเปิดไว้
3 เดือนครับ เปิดไว้28,000ครับ
พี่น้องราคา 28,000 ประสานพี่น้องต่อรองได้อีกเดี๋ยวจังสิเบิ่งลูกชายเพิ่นอีก
ต่อรองได้ เป็นแต่เอาไปใส่หญ้าครับหญ้างาม
เนาะ เนาะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเอาไปใส่หญ้านี่ใหญ่ข้าวเดี๋ยวเบิ่งลูกสาวงามอ้อลูกชายงามงามพี่น้อง
ขายาวๆขาโตเปกเปก ลูกไส้ครับ
แข้งขาดีโค้งสร้างดีเนาะเขาเอิ้นว่าโค้งสร้างดี
แม่น กล้วยเพิ่น
28
แม่นครับ
อุ้ยพี่น้องราคาควายเป็นตาสื่อของเพิ่นขออนุญาตเบอร์โทรลูก
082
082
569
569
0317
0317พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาห้อย
ห้อยดีมร้อยเอ็ดครับ ห้อยดีมร้อยเอ็ด
ดีม101พี่น้องห้อยดีม101ผู้ใดสนใจโทรมาเดี๋ยวนี้พี่น้องได้เดี๋ยวนี้เอามันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผมแน่เนาะเบิ่งลูกชายเพิ่นแข้งขาดีดีพี่น้องนี่
ต่อเลยครับ ขาดี
ลูกชายหนาดีหนางามอยู่เด้อพี่น้องสีสันก็ดีเนาะโอ้ย28พี่น้อง2ตัวนี่ลูก2 เท่านั้นพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้นี่เพิ่นเปิดไว้ซื่อๆ อ่ะมันมาลูก
ผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆควายหมื่นกว่าบ่เนี่ยควายหมื่นกว่าแม่สาว โอ้เป็นตาสื่อไปเลี้ยงพี่น้องนะ11,700 อ้อหมื่นเท่าไหร่ก็17,000
12,700
โอ้12,700พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องเป็นตาเอาไปเลี้ยงเนาะ12,700ไปแม่สาวหน่อยโอ้ครับผมแม่ลำดวนเนาะโอเคเดี๋ยวผมไปครับนี่12,700เพิ่นมาจากไสครับนี่
มาจากอุบล
อุบลเฮาพุ่นวะ
แม่น
โอ้เพิ่นมาจากอุบลพี่น้อง12,700เพิ่นเปิดไว้สะดวกให้เบอร์โทรป่ะครับ ขออนุญาตเบอร์โทร
เอาเบอร์โทรบอก
ครับผม
092
092
720
720
0794
0794พี่น้องผู้ใดสนใจแม่สาวหน่อยเอาไปเลี้ยงต้นโตดีดีงามๆรับประกันเบิดทุกอย่าง 27,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
20,000
22,700เว้าผิดโอ้22,700อ้าว เนาะขอบคุณหลายๆมันครับผมผู้ใดสนใจฝากโทรมาพี่น้องอ่ะ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแจตลาดชมพูบุตรก็ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกับฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเนินเนาะพี่น้องเนาะขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ